สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุน้ำสำหรับสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ประจำปักหลังพฤศจิกา สองพันยี่สิบห้า หรือว่า สิบหก ถึง สามสิบ พฤศจิกา สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะคะ โดยที่แน่นอนว่าเป็นการสุ่มเนาะไม่สามารถตรงได้กับทุกคนก็อย่าเอาไปซีเรียสกันนะคะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline ก็พอเนาะ เอาล่ะ ขออนุญาตเช็คพลังงานหลักของคุณกับเขาก่อนนะคะ ชาวธาตุน้ำ ไม่ชัดเจนธาตุน้ำพลังงานหลักของคุณกับเขาค่ะ พลังงานหลักของธาตุน้ำกับเขา Knight of Wands The Lovers Eight of Cups King of Pentacles Four of Wands The World คุณกับเขาอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกันนะคะ แล้วก็มีไพ่ของชาวเมถุน ชาววันเสาร์นะคะ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างชัดเจนว่า เป็นรักทางไกลโลกออนไลน์ผ่านแอปอินเทอร์เน็ตโซเชียลหรือเป็นความสัมพันธ์ในเชิง choice option ตัวเลือกทางเลือกนะคะ ค่อนข้างชัดเจนเลย ไปไปมามานะคะ ในเชิงของรักทางเลือกนะคะ หรือว่าเป็นในเชิงของอ่า partner คู่หูหุ้นส่วนก็ได้ ที่เราแบบมีงานทีก็มาเจอกันทีนะคะ ต้องร่วมงานกันในเชิงต้องเดินทางด้วยกันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เวลาเอ่อไปออกทริปนะคะเอ่อไปเรื่องงานเอ่อก็เจอกันทีนึงก็ได้นะคะ เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ดีลกันแบบมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนนะ เออ แล้วก็ ดูแล้วส่วนมากด้วยนะ จะเป็นเรื่องของธุรกิจผลประโยชน์ซะเยอะนะคะ เออ มัน มันเหมือนมันออกเป็นลูกนั้นน่ะ ทรงนั้นน่ะ เป็นรักทางเลือก รักผ่านแอป นะคะ แล้วก็ รักที่เป็น partner นะคะ บางทีพวกคุณอาจจะทำธุรกิจการเงินการทองผลประโยชน์อะไรด้วยกันก็ได้นะ แต่ว่า พวกคุณก็เติมเต็มกันได้ดีนะ เติมเต็มกันได้ดีในเชิงแบบ มันเป็นความรู้สึกของชู้สาวเนาะ มันไม่ใช่ความรู้สึกของเพื่อนแน่ๆแล้วล่ะ นะคะ แล้วมันก็เติมเต็มได้ดีในลักษณะอะไร เช่น เฮ้ย เรา เราคบกันปฏิสัมพันธ์กันแล้วเรารู้สึกมั่นคงนะคะ มันรู้สึกว่ามันมั่นคงมั่งคั่ง อ่า หรือมัน feel แฟนก็ได้นะคะ มันมั่นคง มันมั่ง มั่งคั่ง มัน feel แฟนนะคะ อ่า แล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะว่าถ้าเกิดพวกคุณเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนกัน อาจจะมีความเป็น คนดังมีชื่อเสียงก็ได้ แล้วมันก็แบบอยู่ค่ายเดียวกัน เป็นศิลปินค่ายเดียวกัน หรือว่า เอ่อ เป็นคนใน ในองค์กรที่แบบจำเป็นที่จะต้องสงวนท่าทีอะในความรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นไปได้ ก็เลยกลายเป็นเหมือนกับ เหมือนต้องรักษาระยะห่างอะไรเงี้ยนะ เคยมีภาวะที่เหมือนอยากถอดใจด้วยแหละ เออ แบบมันมันได้แค่ไปไปมามาอยู่กันแค่นี้ก็เลยแบบ ในบางเคสก็อยากถอดใจอะแบบ ก็เลยมีการแบบนิ่งสงวนท่าทีเกิดขึ้นแต่ก็ดันเนาะ ยังต้องป้วนเปี้ยนปฏิสัมพันธ์กันเนาะด้วยเรื่องเงินเรื่องงานก็ได้นะคะ ในบางเคสห่างกันแล้วเนาะนะคะ ในบางเคสห่างกันแล้วแต่ว่า เฮ้ยมันยังมันยังรู้สึกผูกพันอยู่มากๆเลยอะมันเหมือนเป็น safe zone นะคะ เป็น safe zone ทางความรู้สึก อืม แสดงว่าในบางคู่แม้ห่างกันแล้วเนี่ยยังสัมผัสพลังงานกันได้อยู่เลยนะคะ หรือห่างกันแล้วดันยังป้วนเปี้ยนเห็นกันในเน็ตโซเชียลออนไลน์หรือป้วนเปี้ยนกันใน ในในในกลุ่มสังกัดองค์กรอะไรอย่างนี้แหละนะคะ อ่ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงไปต่อนะคะ ถ้าพลังงานตรงนี้ตรงนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เอาล่ะททีนี้เราดูหน่อยว่าปักหลังพฤศจิกา สองพันยี่สิบห้า ไม่ชัดเจนธาตุน้ำจะเป็นยังไงนะคะ ไม่ชัดเจนธาตุน้ำปักหลังพฤศจิกา สองพันยี่สิบห้า ค่ะ Ace of Cups Wheel of Fortune Queen of Cups Four of Swords Two of Wands ใต้สำรับ Four of Pentacles มีไพ่ขึ้นมาเพิ่มเติมคือชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิกชาววันพฤหัสธนูมีนนะคะ ดูทรงยังกักกักกันไว้อยู่เลย เคสที่ยังไม่ได้ห่างกันเยอะอ่ะ จะยังกักกักกันไว้อยู่เลยนะคะ เป็นโลกใบที่สองมีโลกสองใบ ก็กักกักกันไป นะคะ ก็อาจจะรู้สึกว่ายังคิดถึงยังรักยังรอนะคะ ยังผูกพัน แต่เราอาจจะแบบไม่ได้คุยอะไรกันเยอะมาก เงียบๆนิดนึงนะคะ เอ่อในบางเคสเพราะว่าระยะทางมันไกลกันคนละซีกโลกนะคะ หรือคบคุยกันผ่านแอปโซเชียลพวกนี้ก็อาจจะทำให้มีโมเมนต์เงียบๆได้บ้าง แต่ก็แบบเหมือนยังรอกันอยู่ยังกักๆกันไว้นะคะ ทีเนี้ย เคสที่ห่างแล้วอย่างที่บอกเนาะมันมีเคสที่ห่างแล้วก็จะนิ่งๆเงียบๆหน่อยแต่มันยังรอกันอยู่ มีไปส่องไปเมียงไปมองไปดูหมอไปเช็คไพ่บ้างนะคะ เออหรือว่าแบบ มี safe zone นะคะดูดูแล้วมี safe zone แต่แบบ มีมี safe zone เงียบๆอะแต่แบบว่าเออยังอยากรู้อยากเห็นนะคะ ยังอยากส่องเรื่องของเขาอยากรู้เรื่องคุณคุณยังอยากรู้เรื่องเขาอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย อืมบางทีการสร้างอนาคตร่วมกันก็ทำให้เงียบได้นะ เช่นว่าเราต้องวางแผนว่าอนาคตจะเป็นยังไงอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น เราต้องเก็บเงินนะ เก็บหอมรอมริบนะ เออเราต้องประหยัดนะ หรือว่า เฮ้ยอนาคตเราจะเป็นยังไงต่อไป ก็เลยไปไปคิดเรื่องการวางแผนอนาคตไปคิดเรื่องการประหยัดเงิน นะคะ ก็เลยอาจจะทำให้แบบมีโมเมนต์เงียบๆกันได้บ้าง เพราะว่าอยู่ในจุดที่เอออยากจะขยับต่อไปว่าเอาละแล้วจะทำยังไงกับอนาคตของเราอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้แบบเงียบๆกันได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นเคสลักษณะนั้นนะ อืม เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน่อยว่าแล้วเขาจะทำยังไงนะกับตรงนี้นะคะ เขาจะทำยังไง เอาล่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์เนาะวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า คือวันนี้นะคะ จะทำพิธีช่วงหัวค่ำเพราะฉะนั้นใครสนใจจุดเทียนมหานิยมนะคะ ต้องรีบติดต่อก่อน ห้าโมงเย็นวันนี้หลังคลิปเผยแพร่ไปแล้วนะคะ เทียนมหานิยมนะคะ เจ้านายเอ็นดูผู้ใหญ่เมตตานะคะ เสริมเสน่ห์เมตตาต่อผู้พบเห็น เทวดารักศัตรูกลายเป็นมิตรนะคะ ใส่ขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์ไม่เกินกรรมนะคะ อันนี้จะผลลัพธ์ได้เขาเรียกว่า ไม่เกินบุญธรรมกรรมแต่งของเราอ่าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อหลังบ้านหลังไมค์กันเข้ามาได้เลยออมใส่รายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ลองกดเข้าไปดูก่อนเนาะ ใส่ขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ทุกคนไม่ต้องกังวลนะคะ อ่ะทีนี้เรามาเช็คกันซิว่าแล้วเขาจะทำยังไงนะ เขาจะทำยังไง กับสถานการณ์ตรงนี้ในช่วงปักหลังพฤศจิกา สองพันยี่สิบห้า Strength Page of Swords Seven of Pentacles Queen of Pentacles อู้ Three of Swords ใต้สำรับ Knight of Swords นะคะ ต้องระวังว่าบางทีเขาอาจจะใช้อารมณ์บ้าง เช่น ถ้าเกิดว่าชาวธาตุน้ำชอบควบคุมเขา นะคะ ชอบควบคุม ชอบไปตามสืบตามส่อง นะคะ ในบางเคสเขาก็จะหงุดหงิดนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดพูดจาปากไม่ดีใส่คุณได้อะไรอย่างเงี้ย อ่า เพราะฉะนั้นต้องลองดูซิว่า เฮ้ย เราบางทีเราเราชอบควบคุมเขาเกินไปไหม เรา ตามสืบตามส่อง เราจะให้เขาอยู่ แค่ได้อย่างใจเรามากเกินไปหรือเปล่า อันนี้ต้องระวังเขาจะหงุดหงิดหน่อยนะ นะคะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาเป็นฝ่ายทำซะเอง คือเขาอะคอยควบคุมเนาะ ตามสืบตามส่องควบคุม ทุกฝีก้าวเลยนะคะ ไอ้ตรงเนี้ยเอามองว่าการกระทำที่เขาจะทำมันก็เลยทำให้แบบคุณจะรู้สึกได้ว่าทำไมเขา ขี้หงุดหงิด ขี้ฉุนเฉียว ขี้หึงหวงจังเลย หวงก้างก็ได้อะไรเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นบางทีเวลาเขาอยากควบคุมคุณมากๆมามันก็ทำให้เกิดเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีซึ่งกันและกันล่ะค่ะ ถ้าเงี้ยนะ อืม แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการควบคุมนะคะ กรณีที่พวกคุณบอกว่าเออไม่ได้ควบคุมกันแต่อย่างใดนะคะ ถ้าไม่ใช่เคสควบคุมเนี่ย เอ่อ สิ่งที่เขาจะทำเนี่ยออมว่า ถ้าคุณนิ่งนะชาวธาตุน้ำชอบนิ่ง นะคะ เขาก็อาจจะแบบ เอ๊ะมันคืออะไรนะคะ ก็อยากรู้ รอดูสถานการณ์ยังไงทำไมคุณดูนิ่งๆไป เขาก็จะไม่ค่อยชอบเลยค่ะ เวลาภาวะที่คุณนิ่งนะเออ เพราะฉะนั้นถ้าในเคสที่ชาวธาตุน้ำนิ่งใส่เขานะในช่วงปักหลังพฤศจิกา ก็ต้องระวังว่าเขาจะทำอะไรแบบใช้อารมณ์สักนิดนึงนะ นะคะสามดาบมันเป็นการแบบตีจากไปด้วยอารมณ์ก็ได้ หรือว่าการใช้อารมณ์เป็นคำพูดก็ได้ หรือคุณจะได้เห็นเขาอารมณ์ไม่ดีใส่ อืม เขาจะทำยังไง เขาจะทำยังไงกับคุณขอไพ่เพิ่มก่อนนะ เขาจะทำยังไง เหมือนกับว่า เขาอาจจะแบบในบางเคสเนี่ย Knight of Swords อาจจะหมายถึงการที่ตัวเขานะคะ เอ่อ เหมือนกับเข้ามา เขาเรียกว่าประคับประคองสถานการณ์นะคะ เออ ด้วยการพูดคุยปรึกษาหารือนะคะ เนี่ย ด้วยการพูดคุยปรึกษาหารือในลักษณะที่แบบ เอ่อ วางตัว วางตัวดู เขาเรียกว่า เป็น เป็นหลักเป็นฐานเป็นกฎเป็นเกณฑ์อะไรบางอย่างก็ได้ คือ เขาเรียกว่าวางตัวในเชิงแบบ ยับยั้งชั่งใจถ้อยทีถ้อยอาศัยไม่ทำอะไรมาก พยายามพูดจาใช้ความเป็นผู้ใหญ่กับคุณนะคะ ซึ่งถามว่าแล้วมันมาพ่วงกับ Knight of Swords แล้ว Three of Swords ได้ยังไง ก็มันก็เลยทำให้ สถานการณ์มันมันมันไม่เคลียร์ไง เพราะว่ามันเหมือนเขาพยายามยับยั้งชั่งใจ พยายามถ้อยทีถ้อยอาศัย พยายามแบบ เฮ้ย เหมือน วางตัวเหมือนเหมือนผู้ใหญ่เหมือนแบบรักษาภาพลักษณ์หรืออะไร แล้วก็ทำให้ คือเขาว่าอาจจะกลัวกลัว สามดาบนี่คือกลัวการเป็นขี้ปากชาวบ้านก็ได้นะ ที่เขาพยายามแบบเนี้ย เฮ้ยวางตัวดูแบบ เป็นหลักเป็นเกณฑ์ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไพ่ร่วง อึ๊บ นะคะ เออ มันก็เลยอาจจะเป็นพฤติกรรมในเชิงที่เขาพยายามทำยังไงก็ได้ไม่ให้เสีย เสียชื่อเสียงไม่ให้เสียภาพลักษณ์ก็ได้ไง อืม เขาจะทำยังไงอีก มีไพ่ชาวเอ่อมังกรวันอาทิตย์ ชาววันเสาร์ เนี่ย แต่ออมมองว่ามันจะเป็นการประคับประคองค่ะ เป็นการประคับประคอง เขาจะทำยังไงกับคุณอีก ประคับประคองนะคะ มีการแบบ ทำยังทำอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้ว่าเขาอะ จะไม่ยอมเสียคุณไปหรือไม่ไม่ไม่ไปไหนจากคุณแน่ๆ นะคะ ในในบางเคสก็ถึงขั้นแบบหึงหวงออกหน้าออกตาไปเลย นะคะ หรือว่าใช้วิธีแบบทำความไม่ชัดเจนในการที่จะประคับประคองให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย อืม แสดงว่าเขาต้องเป็นฝ่ายเหมือนกับว่า ทำอะไรบางอย่างให้คุณรู้สึกว่าคุณน่ะ ไปไหนจากเขาไม่ได้ แต่ถามว่าชัดเจนไหม คือก็ไม่ได้ชัดเจน ด้วยการแบบ พูดคุยก็ไม่ให้เสียภาพพจน์ภาพลักษณ์นะคะ ถ้าอย่างอย่างรุนแรงสุดก็คือใช้อารมณ์ อ่ะแล้วจริงๆเขารู้สึกยังไงกับน้ำล่ะ คนคนนี้รู้สึกยังไงกับน้ำ Nine of Wands Two of Pentacles Ace of Wands Five of Swords The Death แล้วความรู้สึกล่ะ ใต้สำรับ Eight of Wands เขารู้สึกยังไงกับน้ำ อืม ในบางเคสเขาแค่อยากประคับประคองเรื่องงานอะความรู้สึกเขานะ โอ้ฉันจะทำยังไงก็ได้ให้ประคับประคองเรื่องงานให้มันได้ดีที่สุด นะเขาต้องใช้ความอดทนนะคะในการที่จะทำยังไงก็ได้นะคะที่จะให้เรื่องงานมันไปต่อได้ เขารู้สึกยังไงกับน้ำ ในบางเคสเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมันกำลังจะจบลงหรือไปไม่รอด ในบางเคสนะเขารู้สึกแบบนั้น เขารู้สึกยังไงกับน้ำอีก เขารู้สึกยังไงกับน้ำ ออมว่าตัวเขาเองนะคะค่อนข้างที่จะรู้สึกสองจิตสองใจในความสัมพันธ์นี้มากๆเพราะอย่างที่บอกว่า มันเป็นรักซ่อนเร้นมันเป็นความสัมพันธ์ลับๆหรือแอบรักแอบชอบ ซึ่ง เขาน่าจะ ในบางเคสเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นมันเป็นเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์ นะคะหรือว่าเขารู้สึกว่าถ้าพวกคุณไม่ได้มีเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์ข้องเกี่ยวกันนั่นแปลว่า เอ่อเขาอยากจะลองจริงจังดูเหมือนกันเด็กเด็กเหรียญเนี่ยนะแต่เขาไม่มั่นใจอ่ะเขาไม่มั่นใจเพราะว่าเขามีปมแผลเก่าๆของเขาอ่ะที่มันเป็นปมในอดีตของตัวเขาเองหรือว่าเป็นปมแผลของเขากับคุณก็ได้นะคะที่ผ่านมามันเลยทำให้ตัวเขาเองรู้สึก ยังขยาดเรื่องความรักก็ได้ยังแบบไม่อยากสนใจเรื่องความรักก็ได้สิ่งที่เขาสนใจเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาอยากได้อิสระเขาอยากมีอิสระหรือสิ่งที่เขารู้สึกก็คือเขาอยาก อยาก ไม่อยากมีพันธนาการอ่ะอืมแล้วถ้าเกิดให้ให้เลือกระหว่างความรักกับเงินเอาว่าเขาอาจจะเลือกความมั่นคงก่อนไงเอาเรื่องเงินก่อนเอาเรื่องความมั่นคงมาก่อนก็ได้ เพราะฉะนั้นความรู้สึกมันเลยคละเคล้านะสมมุติเนาะ ว่าคุณเป็นใครบางคนที่เขาอยากจะเริ่มจริงจังด้วยแหละ ซึ่งเขาก็รู้สึกผูกพันกับคุณ อยากจะลองจริงจังแต่ว่ามันไม่ได้มันสองจิตสองใจนะคะเพราะตัวเขาเองก็เสียดายเหมือนกันว่าเขาอยากสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนอยากมีตังค์อยากมั่นคง นะคะหรือตัวเขาเองเสียเสียใจเสียดายที่เขายังเอาปมบางอย่างที่รู้สึกไม่ดีออกจากหัวไม่ได้นะคะเป็นปมกับคุณหรือปมกับส่วนตัวเขาอะไรอย่างเงี้ย อืม นะออมก็เลยมองว่าความรู้สึกของเขาน่าจะออกแนว อยากประคับประคองคุณไว้เรื่องงานนะคะหรือว่า อยากที่จะลองจริงจังกับคุณเหมือนกันแต่แบบ สถานการณ์ตอนนี้มันยังไม่เอื้ออำนวย นะคะก็เลยกลายเป็นความรู้สึกที่ต้องอดทนกับคุณในการที่ต้องรักษาเรื่องงานเรื่องผลประโยชน์เอาไว้นะคะหรือเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่ามันจะไปไม่รอดนะนะคะหรือว่าเราจะต้องเลิกกันหรือเปล่าหย่าร้างกันหรือเปล่านะนะคะเนื่องจากว่า เอ่อ อันเนื่องมาจากว่าเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนกับว่า มันไม่สามารถเขาไม่สามารถก้าวข้ามเออความรู้สึกที่ไม่ดีได้อ่ะก้าวข้ามไม่ได้นะคะเป็นความรู้สึกของตัวเขาเองก็ได้นะ งั้นดูหน่อยว่าเราทิศทางแนวโน้มจะเป็นยังไงอ่ะ ไม่ชัดเจนธาตุน้ำคุณกับเขาทิศทางทิศทางแนวโน้มมันจะเป็นยังไงหรอ Page of Pentacles Eight of Wands Nine of Wands King of Swords Justice ใต้สำรับ Queen of Swords นะมีไพ่คู่ขึ้น King และ Queen of Swords นะคะ ออมว่านะ ความสัมพันธ์เนี้ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวตุลขึ้นมานะคะ แล้วก็ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมออมว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะดีลกันด้วยแบบ เคสแรกก่อนนะ เคสที่ยังปฏิสัมพันธ์กันอะจะดีลกันด้วยความรู้สึกที่ค่อนข้างจริงจังมากๆ แต่มันอาจจะเป็นความจริงจังบนความถูกต้องนะคะ เช่น ถ้าเกิดพวกคุณยังมีทะเบียนสมรสแน่นอนยังกอดทะเบียนอยู่ ถ้าคุณกับเขาไม่ได้มีทะเบียนสมรสร่วมกัน คุณกับเขาอาจจะยังเป็นเพื่อนร่วมงานหรือทำอะไรบางอย่างที่แบบ ตามกฎเกณฑ์อะที่มันต้องเป็นนะคะ เพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมชั้นเรียนหรืออะไร แล้วก็รักษาความถูกต้องยิ่งชีพ ไม่มีการทำผิดศีลอะไรอย่างนี้ก็ได้ไงพยายามทำในสิ่งที่ถูกต้องหรือว่า เอ่อพยายามทำในสิ่งที่มันจำเป็นต้องทำนะเป็นการข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องราวที่จำเป็นแบบจริงจังมากๆอะไรอย่างเงี้ย แบบในลักษณะที่ต่างคนต่างเป็นตัวของตัวเองด้วยนะเออไม่ลดลาวาศอกเลยนะคะ เนี่ยดาบกระดาบนะคะ คือถือเหตุถือผลต่างคนต่างถือเหตุถือผลของตัวเองมากๆ แต่ถ้าเกิดคุณกับเขาห่างกันแล้วใช่ไหมมันมีเคสที่ห่างกันด้วยเนี่ย คือจะมีการพูดคุยกันเท่าที่จำเป็นค่ะ อ่า เรื่องลูกเรื่องเต้า เรื่องที่มันสำคัญจำเป็น นะคะ แล้วก็แต่ว่าบางคนเนี่ย ส่งข้อความทักหากันแต่ว่าไม่ไม่ไม่อ่านไม่ตอบก็มีนะเนี่ย อืม ไม่อ่านไม่ตอบนะคะ แบบดูบล็อกบล็อกกันหน่อยอะไรเงี้ย แบบบล็อกแบบปิดกั้นไม่อ่านไม่ตอบอ่านแต่ว่า อ่านแต่ไม่ตอบก็ได้อะไรเงี้ย อ่านแล้วก็นิ่งก็ได้ ไม่งั้นก็คือจะคุยกันตามความจำเป็นเท่านั้นอะไรเงี้ย นะคะ อืม ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ คือถ้ามันเป็นเรื่องงานเรื่องโปรเจกต์นะออมมีความรู้สึกว่าความรู้สึกจะ happy หน่อยนะ ถ้าพวกคุณมีเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องโปรเจกต์ด้วยกันนะคะ จะค่อนข้าง happy หน่อย เพราะว่ามันเหมือนกับมันมองเป้าหมายนะ มันเรียนรู้อยู่เป็นแล้วก็มองเป้าหมายไปที่ เอ่อ เรื่องความมั่นคงทางหน้าที่การงานหรืออะไรอย่างเงี้ยจะจะโอเคหน่อย นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดพวกคุณไม่ได้มีความเกี่ยวข้อง เอ่อ เรื่องงานเรื่องอะไรนะคะ ถ้าถ้าเรื่องผลประโยชน์ก็ยังโอเคนะ แต่ว่าถ้ามันไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นเลยเนี่ย เอามาโห ค่อนข้างแบบดูนิ่งดูหยิ่งใส่กัน <laughs> หรือว่าแบบ พยายามจะ present ว่าแบบ เออฉันอยู่ได้โดยไม่มีเธออะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเรื่องอีโก้อะไรนู่นไปเลยนะ เอออ่ะขอดูคำแนะนำให้น้ำค่ะ แล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวธาตุน้ำบ้างเนี่ย ขอดูสักใบสิ ว้าย King และ Queen of Swords เหมือนกันเกินไปอะคู่เนี้ย เหมือนกันเกินไป คือต่างคนต่างยึดเหตุผลความคิดตรรกะของตัวเองอะแต่ยังไงคุณก็เป็นคู่กันนะ คือบางทีสาเหตุที่พวกคุณ ไม่สามารถตัดขาดกันได้อย่างแท้จริงมันเป็นเพราะเป็นคู่กันก็ได้ หรือการที่ห่างกันแล้วแต่ยังแบบเฮ้ยทำไมมันยัง มันยังแอบส่องแอบมองทำไมมันยังรู้สึกว่า เหมือนรออยู่เพราะมันเป็นคู่กันมันตัดขาดยากหรือเปล่าไง นะคะ คำแนะนำของน้ำ คำแนะนำของน้ำสมมุติถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าเขาเจ้าชู้สมมุตินะไพ่ก็บอกให้คุณอยู่นิ่งๆอยู่ห่างๆคนเจ้าชู้ว่าดีแล้ว คุณก็โฟกัส เรื่องตัวเองไปคุณก็ตั้งกำแพงกับเขาไปในเมื่อเขาเจ้าชู้มากนะก็ ทำใจอยู่ห่างๆเขาดีกว่าค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณกับเขามีเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์อะไรร่วมกันเนาะ ไพ่ก็บอกว่าให้ยึดโยงเอาความมั่นคงเป็นตัวตั้งตัวหลักเนาะ แล้วความสัมพันธ์ก็รีบไม่ได้ด้วยต้องไปอย่างช้าๆค่ะคุณก็อาจจะแบบมีเส้นของตัวเองอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่า คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้ได้โดยมั่นคงทางอารมณ์นะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็ทำในสิ่งที่ที่จะทำให้คุณนั้นมีความมั่นคงทางจิตใจทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าเอ่อ <coughs> คุณจะได้มีอารมณ์ที่มั่นคงนะคะก็ทำในส่วนนั้นไปเนาะ อ่ะก็ประมาณนี้นะคะก็อย่าลืมใครอยากจุดเทียนมหานิยมนะคะเดี๋ยวจุดเย็นนี้ละสิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันยี่สิบห้านะคะก็ติดต่อหลังบ้านหลังไมค์รายละเอียดใต้คลิปนี้นะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย